สบายดีนะอ่ะวันนี้เป็นวันที่วันที่หกเนาะเดือนสิบนะเอ็ดมาเบ่งบรรยากาศมือสุดท้ายนะเนาะอบเ้าเนาะหลังจากปิดมืออวานนี้เนาะวันนี้เป็นมือใหม่เนาะ ผมก็กำลังเริ่มขายเครื่องออก ไปเบิ่งบรงยงรยากาศตอนซ้าเนาะนะโอทีหกเล่ออกไล่ออกเครื่องเดีย๋ยวฮอสิเข้าไปในนะฮะถ่ายอีกส่วนไหนอีกครับอ่าโซนทางนั้นในคนเ,นะเคริ่มไล่แล้วเนาะเดี๋ยว

ทันกี้ไปทันกี้กกอัดแน่นเลยนะแล้วเนย่เ็เขาเห็นค่ะอุะ้สุดท้ายแฮะโอ้ย di sepan chi pande lele lele di pande

อันนีซูทังนั้นเลยอ่ะานเกือบไครเลยลูกค้าเขาไปลายเลยอะไรอันโาณที่สุด คนลายขนาดเลยได้หานเกืน